สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาแต่เช้าๆ หากบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปเนาะ เฮ็ดกินอยู่ในครัวพี่น้อง คนกะหลายเติบเนาะ บรรยากาศในงานศพสาวขวัญมื้อสุดท้าย
อภิปูชยามะ
มื้อสุดท้ายพี่น้อง
โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
แม่ก็มีสติเลย ฮับศีลฮับพร
อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ พวกข้าน้อยทั้งหลายขอบูชมบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ สาธุ สาธุ มายัง ภันเต
หัวก็มา
วิสุงวิสุง
เบิ่ง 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 หวดหัวซะ กำลังวุ่นวาย ยอแขก
ได้ ได้ เข้า เข้า เข้า
ยังไม่ทันได้ตำ ป้าเมามาเลยเด้อ
โตนี่แหละ โตนี่ยังขาดละ
อะยัง ไปนั่งยิงแขวอยู่แล้วลูก นึ่งข้าวเด้อ เขาเจ้ายอดไปทางพุ้น เออ คันสิยอแหละ เจ้าต้องไปเข้าทางพุ้น
อันทุ่งผักทุ่งหญ้าเด้ เขาเจ้ามีนิสัย แล้วเอาออกไปย่างโต๊ะ ชิมแล้วบ่เชฟ เชฟต้องชิมก่อน อาหารจะไปให้คนอื่นกิน
เชฟนี่นะซิม บ่มีการซิมเด้อเชฟนี่
ได้ดอกคันนี้เชฟเบื่อ
แม่นมันเบิดบ่ วุ่นวายพี่น้อง ตอนนี้กำลังยอแขก
เป็นนัวยังเยอะพูด
กำลังวุ่นวาย
เพื่อจะลงคลิปได้อยู่
กูลงได้ได้คุณ หาเฮือนนางดาว กูลงแล้วได้คลิปหนึ่งเนาะ
น้องหากะสิถ่าย
มาแต่เช้าแล้วนะ
แม่นมันบ่มีเวลา
เอาหน้ากับเป็นการยอม
เข้มบ่ เอาบ่ยก
คนเวลาได้ทั้งหมด
บ่ว่า ใจเขายังจบแน่
มานั่งใส่ท้องเหี่ยว ดีเนาะตำบักหุ่งก็ได้เนาะ ตอนผู้ใดจับสากใหญ่นี่เด้ เห็นว่าได้จับสากใหญ่กะ
เห็นว่าได้จับสากใหญ่เขาเว้าหยังก็บ่ได้ยินบ่
เห็นว่าได้จับสากใหญ่กับบ่สนนำหยังกินมีแต่ความสุขก็ดี
มันเบิด
ตาใหญ่นะ เฮ้ยเชฟตักแกงเฮ้ยมีคนฉลาดแจ้งที่สุดในเปิดเผยเลย มาเลย
มัน
ขายไปจะมา
มันเบิดจังบอกเคยเนาะเอ้ยบิ้ง
ใกล้ซีแล้วแม่จองจ้ะ จังสี่นะบ่เป็นหยังดอกเฮ้ยแซ่บเก่า
ยิงจ่อย
เขาเลยจมใส่เชฟตำบักหุ่งเป็นยังไงตำบักหุ่งซ่า เชฟยังไม่ได้ตื่น ใจเย็นๆจ้ะ
ซาแต่ซัวเนาะ
บ่ได้บ่ได้ตัวได้
บ่ได้หับ บ่ได้หับว่าแซ่บหรือบ่แซ่บตำอย่างเดียว
เป็นอะไร เอาก้อยเอาก้อยแม่เชฟเชฟแขนลอย เอาด้วยเนาะ
ก็ ที่บ่มี
นั่งยังไง
เจ็บ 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 เจ็บแขน แขนเจ็บ
นั่งสมาธิเหรอ
กำลังฝันอยู่
ฝันเอาเลขอยู่
หากะได้สองโต ผัดให้สูบลาบอีกแหละ ว่าสิเอาสามโตตรงๆ อยู่
อันนั้นแหละบ่ เดี๋ยวนี้เคิ่งขอนแล้ว เอาอีกลูก มาอีกบ่
เอาอีกบ่
หม้อที่สองหากะมาหว่างหั้นหั่นน่ะ
สิมาตอนนี้
กะหม้อแรกน่ะกะเฮานี่หนึ่ง จังเบิด
เออ ก็ยังว่าป้า เมื่อป้ามาเขา
ทางหน้าพี่น้องอัน คนก็หลายเติบได้พี่น้อง โอ้ วงไฮหลอกไฮโล เฮ้ย แนวกินนะ เอาออกทางนี้แน่ บอกเขาเจ้าเอาออกทางนี้แน่ แนวกินนะ วิดีโอคอลอีก
อันนี้นะมันสูงโพด ตัวนั้นเห็นนั่งอยู่หก อันนี้มันสูง
แม่น
เองบ่เองก็มันก็ต้องกินแล้วคน
สีกแล้วตัวนั้นนะ
โอ้ยหาผ่ามา หาผ่า
เก็บทอนไปล้างเอาในนางถ้วยนี่มันบ่มีถ้วยใส่งานเลยนะ เก็บไปในนางตากะแตนถ้วยนะลูกเอาไปล้างเอาเข้าใน เอาบ่วงนี่ลูก
นี่ นะในมือตะกแตนน่ะ ในมือตะกแตนน่ะด้วย เดี๋ยวจ้า ในมือตะกแตนน่ะ
บ่วงอันนี้นะเขาเอาไปล้างนะ
ตัวสองรอบจ้ามันสิพอเนาะ มันเป็นน้ำบ่พอยันเฮาถิ่มไปได้ที่แบบนี้เนาะ
เป็นหยังบ่คือสอแท้มื้อนี้นะบ่บ่หึ หึ
อยู่นะลูก
หึ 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 หึไปอยู่นำแม่ใหญ่ผู้ไป